ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ คุณครูรู้ว่านักเรียนไม่มีนะคะแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้นักเรียนเขียนใส่ A4 หรือกระดาษรายงานที่เป็นเส้นนะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะ เพื่อรวบรวมส่งคุณครูนะคะ ในวันที่คุณครูนัดส่งข้อสอบส่งใบงานนะคะ ขอให้นักเรียนส่งนะคะ ถ้าไม่ส่งนักเรียนจะไม่ได้คะแนนนะคะ เพราะการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on hand นะคะ ถ้าไม่มีผลงานไม่มีงานที่นักเรียนให้มา ไม่มีหลักฐาน การเรียนการสอนนักเรียนจะไม่ได้คะแนนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ Seven write question in pair. Look at the picture in six and answer them. อันนี้เขาให้ดูนะคะในรูปภาพตัวอย่างข้อ 6 นะคะ ถ้าใครมีหนังสือก็ให้เปิดดูนะคะ แต่นะคะคุณครูจะ guideline คำถามให้นักเรียนเขียนคำที่เขาให้มาเป็นประโยคคำถามนะคะ คุณครูจะพาทำเป็นประโยคคำถามก่อน เดี๋ยวประโยคคำตอบนะคะ คุณครูก็จะพาไปดูอีกหนึ่งหน้านะคะ ยังไงก็ต้องได้เขียนนะคะ ให้ดูไปก่อนอย่าเพิ่งเขียนตาม จะให้เขียนอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าเฉลยนะคะอ่ะ A ใช่ไหมคะ number one people เขา give people มาให้นะคะ wear heavy clothes อ่ะนะคะประโยคคำถามที่เป็น present continuous ตอนนี้เราเรียน grammar เกี่ยวกับ present continuous อยู่นะคะ ดังนั้นประโยคคำถามก็ต้องถามเป็น present continuous ก็คือโครงสร้างนะคะ verb to be ขึ้นต้นด้วย verb to be ตามด้วยประธาน ตามด้วยคำกริยาที่เติม ing นะคะ อันนี้เขาให้คำว่า people มานะคะ แล้วก็ให้คำว่า wear heavy clothes มานะคะอ่ะนะคะคำตอบเราไปดูหน้าต่อไปแต่ให้มันเป็นคำถาม เห็นไหมคะ verb to be คือ are people นะคะแปลว่าบุคคลผู้คนมากมายนะคะ เป็นพหูพจน์ ดังนั้นก็จะใช้ are คำกริยาเติม ing wear เติม ing ก็เป็น wearing อ่ะ Are people wearing heavy clothes นะคะ เวลาประโยคคำถามที่ตอบว่า yes no question นะคะ ตอบว่า yes หรือ no เราเรียกเขาว่าคำถามประเภท yes no questions นะคะ ดังนั้นให้ขึ้นเสียงสูงอยู่ท้ายประโยคนะคะ ใช่หรือไม่นะคะ Are you people wearing heavy clothes นะคะเสียงสูงนะคะ ตอบ yes they are ถาม are people people เราต้องผันให้เป็น pronoun นะคะ ให้เป็น pronoun นะคะ โดย people pronoun ของ people ก็คือ they นะคะ คือคนหลายๆคนที่ไม่ใช่เรานะคะ ก็คือ they number two is rain นะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ is it rain นะคะ is it raining นะคะ ขอโทษค่ะคุณครูลืมว่าต้องเป็น present continuous is it raining นะคะ อ่ะข้อ 3 John dance นะคะ is John dancing นะคะ ก็คือ John ได้เต้นไหมนะคะ Are people buying presents นะคะ ก็คือผู้คนนะคะ ได้ซื้อของฝากของขวัญไหมนะคะประธานนะคะ Lucy wash a parade นะคะ Lucy นะคะ ประธานขึ้นต้นประโยคด้วย is นะคะ Lucy เป็นประธาน is Lucy washing a parade นะคะ เสียงมันก็จะแบบว่าเปล่งๆหน่อย ถ้ามันเสียงมันต่ำแล้วเราไปดันให้มันเสียงสูงนะคะ Are the girl wearing mask นะคะ Are the girl dancing นะคะ Are the girl dancing นะคะ Number 8 Is Lucy father throwing a streamer นะคะ Number 9 Are people having a great time นะคะอ่ะนะคะ ก็นะคะให้ขึ้นต้นด้วยอะไรคะ โครงสร้างประโยคคำถามนะคะ ขึ้นต้นด้วย verb to be นะคะ verb be บวกกับประธานนะคะ ครูใช้คำว่าตัว s นะคะ บวกด้วยคำกริยาที่เติม i n g นะคะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมาย question mark เพราะเป็นประโยคคำถามนะคะอ่ะนะคะ ก็คือนี่คือโครงสร้างประโยคคำถามในนะคะ present con นะคะ pre ครูจะเขียนสั้นๆว่า precon นะคะ precon อ่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะโครงสร้างของเขานะคะ นักเรียนต้องรู้ว่าอันไหนคือประธานของประโยค แล้วนำ verb to be ที่ใช้กับประธานตัวนั้นมาไว้ข้างหน้านะคะ ตามด้วยประธานนะคะ ตามด้วยประธาน ตามด้วยคำกริยาในประโยค นักเรียนต้องรู้ว่าคำนี้เป็นคำกริยาหรือเป็นคำนามนะคะ แล้วเติม ing ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ส่วนอื่นๆนะคะ จะเป็นส่วนขยายนะคะ ส่วนขยายนะคะ โอเคนะคะ เราไปดูเฉลยกันก่อนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ นะคะ อันนี้คือให้นักเรียนนะคะ หน้านี้ให้นักเรียนแคปไว้แล้วจดลงสมุดนะคะ ให้นักเรียนแคปไว้แล้วจดลงสมุดแล้วนำมาส่งคุณครูนะคะ ทุกงานมีคะแนน ทุกงานเป็นคะแนนนะคะ ให้ทำมาส่งทุกงานนะคะ โอเคนะคะ ให้นักเรียนแคปไว้แล้วก็มาส่งคุณครูนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ เดี๋ยวสักรอเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ สังเกตเห็นไหมคะ It is raining นะคะคำตอบก็จะเป็นนี้ Is John dancing นะคะ เห็นไหมว่าคำกริยาเติม ing ทั้งนั้นเลย <coughs> buy ก็เป็น buying นะคะ watch ก็เป็น watching นะคะ wear ก็เป็น wearing เห็นไหมคะ dance ก็เป็น dancing throw ก็เป็น throwing นะคะ have ก็เป็น having นะคะ นะคะ สังเกตว่าคำกริยาเติม ing ก็คือความเป็นปัจจุบัน ความเป็นกระทำอยู่ณปัจจุบันนะคะ present con ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่กระทำอยู่ณปัจจุบันนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะจบนะคะคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ จดหน้านี้นะคะ จดหน้านี้นะคะ ถ้าใครไม่จดแปลว่านักเรียนไม่ได้ดูนะคะคลิปของคุณครูนะคะ โอเคนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ วันละ 5 นาที 7 นาที ไม่ได้เยอะเลย เรียนในห้องเรียนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ทำแบบฝึกหัดทำงานอีกครึ่งชั่วโมง แต่ตรงนี้นะคะ แค่ 7 นาที 5 นาทีนะคะ ไม่ได้นาน สละเวลามาดูและทำงานส่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ